ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้
ข้าต้องการพิสูจน์ให้เห็น เช่นเดียวกับที่ท่านต้องการให้เย่เทียนหมิงชนะข้าเพื่อยืนยันความเชื่อของท่าน ข้าก็ต้องการพิสูจน์บางอย่างเช่นกัน ข้ายังต้องการพิสูจน์ให้พ่อแม่ของข้าเห็นว่า การตัดสินใจและความภาคเพียรของพวกเขาตลอดหลายปีนั้นไม่ได้สูญเปล่า
หลินเฟิงและเย่เทียนหมิงต่างก็มีพรสวรรค์ที่โดดเด่น พวกเขาควรจะอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ช่วยเหลือกันในเส้นทางศิลปะการต่อสู้ พัฒนาไปด้วยกัน และเติบโตไปพร้อมๆกัน แต่ข้าเป็นคนยุยงเย่เทียนหมิงให้เป็นศัตรูกับหลินเฟิง ข้าทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูกัน และตอนนี้มันก็จบลงแบบนี้ หลินเฟิงเหยียบย่ำเย่เทียนหมิง เมิ่งเหิงไม่ได้คิดผิด ดูเหมือนว่าความผิดพลาดที่แท้จริงคือข้า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ปลิดชีวิตข้าเถอะ เจ้ากับข้ามีสายเลือดร่วมกัน แม้ว่าข้าจะไม่ยอมรับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพ่อของเจ้าและแม่ของข้ามีสายเลือดเดียวกัน ดังนั้นข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ยังไงก็ตาม วูฉิง เจ้าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ จงเอาชีวิตรอดในรอบต่อไปให้ได้ ชีวิตของเจ้าเป็นของข้าที่จะเอาไป แม้แต่เย่เทียนหมิงก็ยังเอาชนะไม่ได้เลย และเจ้า ทูตเอกแห่งแคว้นวายุสวรรค์ เจ้า ข้ารู้ว่าพวกเจ้าทุกคนอยากให้ข้าตาย พวกเจ้าบางคนได้ลงมือไปแล้วด้วยซ้ำ ข้าถูกบังคับให้เปลี่ยนใบหน้าและซ่อนตัวตนอย่างอับอายจนถึงตอนนี้ แต่ตอนนี้ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าได้ถอดหน้ากากจอมปลอมออกแล้ว ไม่ต้องซ่อนตัวตนด้วยความกลัวอีกต่อไป ดังนั้นข้าจะบอกพวกเจ้าไว้ การที่ข้ารอดคือหายนะของพวกเจ้า ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ พวกเจ้าจะต้องตายกันหมด
งั้นข้าก็หวังว่าเจ้าจะพินาศไปในสนามรบนี้ แน่นอนว่าถ้าเจ้าไม่ตาย ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยตัวเอง
หลังจากการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ เจ้าคิดจริงเหรอว่าด้วยการบ่มเพาะที่น่าสมเพชของเจ้า เจ้าจะยังมีโอกาสปลิดชีวิตข้าได้
แท้จริงแล้ว ด้วยพรสวรรค์ของหลินเฟิง เขาแค่ต้องการเติบโตอีกเล็กน้อยเพื่อต่อกรกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ในขั้นที่แปดของขอบเขตลมปราณยุทธ ยิ่งไปกว่านั้น เสวียวูช้างได้บอกกับหลินเฟิงแล้วว่าป้ายที่มีตัวอักษรสลักไว้เหล่านั้นหมายถึงโอกาสมหาศาล เจ้าจะไม่มีโอกาสนั้นหรอก เพราะเจ้าจะต้องตายที่นี่ สังเวียนการแข่งขันนี้ ใช่ เจ้าไม่มีความหวังที่จะรอดเลย ไม่มีเลยแม้แต่น้อย
คำถามที่แท้จริงคือ เจ้าจะมีชีวิตรอดไปเผชิญหน้ากับข้าได้นานพอหรือเปล่า
คนจากสำนักหมื่นอสูร เนี่ยหยุน หรืออูฉิง เจ้าอยากจะฆ่าใคร
ไม่เป็นไรหรอก เจ้าจะฆ่าใครก็ได้ แล้วข้าจะจัดการอีกคนเอง
นี่มันน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนการแข่งขันจะแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้ว ช่วงไคลแม็กซ์กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ เลือกคนที่ฆ่าง่ายกว่า ปล่อยคนเก่งกว่าให้เขาไป เราทำให้เขาง่ายเกินไปไม่ได้หรอก
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะจัดการเนี่ยหยุน
เจ้าคิดว่าจะปลิดชีวิตข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอ
หืม
ตายซะ เป็นไปได้ยังไง แค่กระบวนท่าเดียว เนี่ยหยุนก็ตายแล้ว
เจ็ดทูตของแคว้นวายุสวรรค์ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น พวกเขาได้รับความสูญเสียอย่างมาก เราจะไม่อยู่จนกว่าหลินเฟิงและคนอื่นๆจะตาย เอาศพออกไป
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ